เรื่องของงานระบบไฟฟ้านะครับ เห็นไหมครับอย่างแรกเลย นี่ในไวเวต่างๆ สายอ่ะผมให้เขาร้อยเก็บสวยๆเลยนะ เห็นไหมครับ ไม่ยุ่งเหยิงกันนะครับ หลังนี้เป็นไฟสามเฟสครับ ก็จะมีดำน้ำตาลแล้วก็เทานะครับ อันนี้เป็นสายลายนะครับ ส่วนสายฟ้าเนี่ยสายสีฟ้าเนี่ยเป็น neutral ครับส่วนสายกาวนะครับก็เป็นสายสีเขียวแกมเหลืองนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของยางกันบาด เวลาเราร้อยสายผ่านตู้เนี่ย ตรงนี้มันจะคม เราต้องใส่ยางกันบาดเห็นไหมเราให้เขาใส่ยางกันบาดทุกอันเลย ร้อยสายเข้าตู้นะครับ เรื่องของยางกันบาดคือเรื่องที่เราตรวจนะครับ ผมเปิดตู้ให้ดูที่เราตรวจประจำนะครับ เวลาเราซื้อ main breaker มานะครับ แผงกั้นเฟสชอบลืมใส่นี่เลยแผงกั้นเฟส ป้องกันไม่ให้สายไฟมันมาเหนี่ยวนำกันนะครับ เขาก็เลยใช้แผงกั้นเฟสนะครับ ดูตรงนี้ด้วย cover ปิดกันนะครับ เอามือไปแตะเดี๋ยวอาจจะช็อตได้เนี่ยนะ ต้องมี cover ตรงนี้ป้องกัน ต่อไปครับเป็น marking tag เห็นไหม marking tag มีหมดนะครับ ต่อไปก็ดูขนาดเบรกเกอร์ว่าพวกนี้เบรกเกอร์ชำรุดไหมแตกไหมหักไหมอันนี้เราต้องดู โดยรวมดีมากเลยนะเห็นแล้วผมเปิดให้ดูทุกตู้เลยเนี่ยโอ้โหสายไฟเรียง สวยงามสุดยอดมาก แล้วเรื่องที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับตู้ไฟยุคใหม่นี้เลยนะครับ ทุกบ้านเดี๋ยวนี้อาจจะต้องติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับผมแนะนำนะครับ เวลาเราจะติดตั้งโซลาร์เซลล์อะถ้าเราไม่ออกแบบไว้ก่อนเขาก็จะเดินลอยข้างนอกนะครับ อันนี้นะครับถ้าเรามีบ้านใหม่นะครับให้เตรียมท่อสำหรับร้อยโซลาร์เซลล์จากใต้หลังคาลงมาที่ตู้ไฟเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งเจาะทีหลังนะครับ ก็คือเตรียมท่อสำหรับร้อยสายไฟของระบบโซลาร์เซลล์ไว้เลยนะครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านเจ้าของบ้านทั้งหลายนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจตอตรวจบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ